ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะเอามือนี้พ่อแต้มครับได้พาขึ้นมา ติดตามตัวเลขแนวทางของปู่40นะครับเนาะ ครับนี่ ญาติโยมมาหลายนะครับเนาะช่อง YouTube ก็จะมาถ่ายทำกันอยู่นี่ มือนี้นะครับเนาะ ได้แต่ได้ไปเบิ่งนำกันครับ FC
เหลือ58คู่เดียวเม็ดเดียวเน้นๆนะคะ ออกมา58 คือจังปูวาอีนะคะเนาะก็ดีใจสำหรับ FC แฟนคลับที่ถูกเนาะค่ะ
ครับ ที่ ปู่ 40 นะครับเนาะ
เป็นจังไดคะปูงวดนี้
วันนี้มันก็เป็นจังซี่ล่ะ
<laughs> เป็นคือเห็นนี่แหละติ
ครับ
เป็นก็เห็นนี่ละปู
ก็ยังเห็นนี่ล่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นหลักหน่วย
ครับ
ครับ
หลักหน่วยล่าง
ครับผม
ขึ้นบนกระซัง ตอนที่แน่ๆล่าง 100%
ครับ
ให้เน้นไปที่ล่างเนาะปูเนาะ
งวด5กับ6หน่วยล่างงวดที่42
ครับ
ครับงวดที่12เรานะปู
บางงวดมันก็ได้ตัวเดียว
ครับผม
จังซี่ล่ะ
อ๋อวันนี้ได้สองตัว
งวดที่แล้วมันได้8กับ9ล่างเนาะ
ครับ
หน่วยล่างแต่ว่ามันขึ้นบนกระซังมัน
ครับ
ครับผม
บน
แต่แปด
มันบ่ล้วนนะ
แปดมันก็มาล่างอยู่เนาะ
แมน8นั่นก็ยังยืนอยู่ล่างให้เราอยู่งวดนี้5กับ6ล่างหน่วยล่าง
ครับ
งวดที่42เมื่อเฮาคัดเน้นออกมาแล้วมันสิได้จังซี่ งวดก่อนมันได้58ตัวเดียว
ครับ
ตัวเฮาคัดเน้นนะ งวดนี้มันจะได้อยู่4คู่
ได้สี่คู่
หลายกว่าเก่า3คู่
ครับผม
บ่ต้องกลับ ไม่ต้องกลับ4คู่ไม่ต้องกลับ
อืม
บ่ถือว่าหลายเนาะ
ครับ
ครับก็ถือว่าได้ที่สี่ปู
ครับ
พ่อพิจารณาเนี่ย
ตรงๆเลยบ่ครับ
แม่น
บ่ต้องกลับ
ตรง
กงวดก่อนจาก12คู่คัดมาให้เหลือแค่ตัวเดียวก็คือ58นะครับ
ตัวเดียว
เข้าตัวตรงล่างเน้นๆนะครับ งวดนี้ก็4คู่นะครับท่านผู้ชม วิ่ง5กับ6หลักหน่วยนะครับ
งวดก่อนเฮาเน้น8มาหน่วยตัวเดียว
ครับผม
เฮาเน้น ที่แรกเฮาเน้นตัวนี้เนาะเห็นบ่8กับ9มาหน่วยล่าง
ครับ
มันเป็นงวดที่41ถ้า8กับ9ไม่มาจะมา71 72 เท่านั้นมันบ่ได้หลุดนะตัวนี้ถ้ามันหลุดมันจะมาตัวนี้
ครับ ครับ
มาเนี้ย มันเป็น22ตัว แต่ว่าเฮาได้คัดเหลือตัวเดียวเห็นมั้ย ตัวนี้คนถามมาแต่ตัวนี้มัน
ครับ
ครับผม
ก็คือหน่วยล่างเน้น8เห็นมั้ย นี่ล่ะ เอามาล่อง2นี่ละหลัก10มันเฮาก็เลขหามาให้5 6 7หลัก10งวดที่41เห็นมั้ย นี่ล่ะ มาจับใส่ตัวนี้การเฮาสิคัดเน้นก็คือตัวนี้
ครับผม
เน้นสุดๆตัวร่องมันก็คือ2มาล่ะ อันนี้คือ มันเมื่อเฮาเน้นสุดๆแล้ว มันจะได้แต่58ตัวเดียว
ครับ แน่นอนนะครับ
มันเป็นงวดที่41มันงวดนี้ เป็นงวดที่42
ครับงวดที่42แล้วนะปูเนาะ
เอาตั้งตัวเน้นออกมานะ
ครับผม
เฮางวดก่อนมันเน้นได้ตัวเดียวเฮาก็ย้ำมันหลุยเห็นบ่58ตัวเดียวเห็นบ่
ครับผม
เฮาก็เลยบ่กล้าคัดว่า58ตัวเดียวมันสิเก่งกันบ่
ครับ
ก็จะถือว่าเฮาสิคุย
คุยกัน
มันมี4คู่งวดเดียวมันพอเอาก็ออกได้นี่นะก็ถือว่าพิเศษ
แล้วมีชุดเต็มบ่ปูนี่หรือว่ามี
นี่เด็กสุดเต็มมัน
มีสนิ
ครับ
5กับ
อ๋อมาได้สองตัวเนาะ
5กับ6หน่วยล่างมันจะเป็น20ตัวเต็ม
5กับ6นะปูเนาะ
5กับ6หน่วยล่างยังไม่หลุด
มันจะเป็น20ตัว
ครับผม
แม่นนั่นแหละเต็ม
ค่ะ
พอเน้นไปทางหน่วยล่างเนาะ
อันนี้สูตรหลักสิบเดินดีๆจับแซงก็จะได้มาตัวลง
ครับผม
อันนี้หลักสิบมันได้เอา3 4 9
ครับผม
มันเป็นหลักสิบ
ครับ
ครับผม
9เป็น
มันก็จะเป็น6คู่คือเราน่ะมันมา
เป็น6คู่คือเก่าครับผม
3 3 2 6มันจะเป็น6คู่คือนั่นแหละคือสูตรเต็มมันเขาได้คัดเน้นออกมานะมันจะได้ตัวนี้
คัดนี้ออกมาแล้วก็ได้4คู่นะครับ อาจจะมี4 5 4 6 3 6 9 6นะครับเนาะ
ถ้าจะเอาเต็มมันก็เอาตัวหลักสิบ
หลัก10มี4มี3มี9นะครับผม
แม่น
ครับผม หลักหน่วยมี5กับ6เท่านั้นนะครับท่านผู้ชม
งวดก่อนมันได้5 6 7หลักสิบล่าง
ครับ
ครับผม
เขาก็เอา8ตัวเดียวใส่งวดนี้มันได้4 3 4 9หลักสิบมาจับ5กับ6
ครับ
มันจะเป็นแต่ว่าเขาบ่เขียน6คู่เขาเอาแต่เน้นๆออกนะ
อืมครับผม
กันบ่มักตัวเน้นเขาก็จับเอาใหม่อันนี้คือหลักหน่วยงวดที่42อันมันเดินต่อเด้กันบ่เดินต่อก็
คัดสุดไม่มาคัดสุดไม่มาเล่นนะปู
ทุกอย่างตัว
เบิ่งแล้วแนวโน้มคืออยู่มักน้ำอยู่ <laughs> หากับหก
5กับ6หน่วยล่างอย่างเดียว
ครับผม
ไม่เกี่ยวกับบน
ครับ
แต่ว่าขึ้นบนได้ไหมคะขึ้นบนได้บ่
คือยัง0กับ1มาตัวมันก็เอา1เรียกขึ้นบน
ครับ
0ก็มันอยู่ในล่าง
ครับผม
งวดที่ผ่านมากับ8กับ9หน่วยล่าง มันก็เอา9ขึ้นไปอยู่บน8อยู่ล่าง
อยู่ล่างเนาะ
งวดนี้มัน5กับ6มันจะดึงเอียงขึ้น
อัน
แล้วแต่มันว่าแต่ว่าให้ล่างยั่งอะนะ
ครับผม แม่น
มันจะสิ
เออ
มันจะสิโชคสิหมาน
เลขล่างที่เนี่ยต้องมาตัวหนึงเลขล่างเนาะ
สองตัวมาตัว
คันมันมา2ตัวก็ยังงวด10เห็นว่า0กับ1
ครับ
มาหน่วยล่างมันเป็นมา10เด้
ครับ
แม่นำกันกันสิหาหก
มันก็ยังไปดึง8ต้องมาใส่อีกเป็น18เนี่ยเนาะ
ครับ
นั่นล่ะ
บ่ซื้อหลายเนาะ
สร้างมันเพราะแต่ว่าหน่วยจะหลุด
มานำกันได้บ่คะปู่
หน่วยบ่หลุด
มันก็มีมานำกัน
เอาก็ยังงวด10
คือ
ครับ
มานำกัน
ก็มันกันแต่ว่ามันก็บ่ถิ่มหน่วย
ครับผมแม่นครับ
เฮาเน้นศูนย์เนี่ย
ยังติดหน่วย
แต่ว่าเฮาจับคู่เน้นบ่ถึงเฮาเอา40 50 60 70เด้
ครับผม
แต่ว่า10ในสูตรน่ะมีอยู่แล้วก็81
เฮาก็เน้นศูนย์มาล่าง
ครับผม
แต่ว่าเฮาจับคู่นี่ก็ยังบ่ถึง
ครับ
เฮาเอาตัวที่งวดที่43เนี่ยมาจับ
ครับ มี4มี5มี6มี7
นั่นล่ะ
งวดนั้นปู่ให้มา4ตัวนะครับ
มันเลยพลาด
ครับผม
แต่ว่าอันนี้มันยังเดินตลอดได้หรอยังเดินของทีของมัน
สูตรนี้ยังเดินดีอยู่นะปูเนาะ
ล่างอย่างเดียวเด้นี่
สูตรล่างอย่างเดียวหน่วยล่าง
สูตรบนนี่ประมาณวันที่เท่าไหร่ครับปู่
เฮาก็เบิ่งไปทางท่านได้เคลียร์อยู่
ครับผม เอาล่างไปเบิ่งก่อนนะครับไปหาลอตเตอรี่ไปก่อนนะครับ
ปล่อยออกมาไว้จะมืออันก่อนเลยปู
ครับผม
ปล่อยออกมาปุ๊บจะมืออันไปโหลดเนาะ
คันว่าปู่40นี่จะมือยานรถเด้
เตรียมอันไว้แล้ว
ก็เจ้าย่านแต่ว่าปล่อยหั่นแหล้ว
ครับ
ปล่อยออกมาซื้อก่อนเดี๋ยวค่อยมาปล่อยตัวเลขใหม่เนาะปูมันก็จะซื้อได้
เจ้ามือลอตเตอรี่ก็จะว่าย่านย่านแต่มันบ่เบิด
ครับ
ครับผม
แม่นอยู่ครับ
ปูบอกว่าสิแล้วก็เฝ้าไปหาลอตเตอรี่ไว้เลขท้ายนะครับแบบมีแค่4คู่ก็สิมี45 46 36แล้วก็96นะครับท่านผู้ชม
เน้นตัวตรงนะคะ
เน้นตัวตรงไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับ
เน้นตัวตรง
ส่วนเล็กหน่วยล่างนี่ก็จะมีหามีหกเนาะ
ผู้ใดมีรับสิแม่นๆก็เอามาจับใส่ใดก็ได้นะคะท่านผู้ชมนะคะ แต่ว่าปูจับไปให้นี่ก็แม่นสุดแม่นแล้วค่ะท่านผู้ชมซื้อแต่น้ำปูก็ถือนะคะ
เลขบ่หลายหางสี่หางถือว่าบ่หลายเนาะ
ปิดเลย
ชัดเจน
ครับเดี๋ยวปูเอาเหรียญมาให้ผม
เอามาเขียนไว้
ขึ้นที่หน้าจอจักหน่อยนะปู
สี่มือครับเลขล่าง ปู
คอยชี้เพิ่นก็ถามหาอยู่นะ
เหรียญอะไรเนาะ
เหรียญเกี่ยวทรัพย์เหรียญสองเหรียญก็ได้เดี๋ยวอยู่
ครับ FC เลขปู่40เนาะครับเนาะ ปู่40งวดที่ผ่านมาก็ FC ก็ได้เฮ็ดนี่แล้วเนาะครับเนาะแต่ว่าพอเตรียมบ่ได้ขึ้นมาเอานะครับเนาะ58ตรงๆนะครับ งวดนี้ปู่เราเลยให้เลขล่างมาก่อนนะครับ ล่าง5กับ6นะครับปู่จับให้ก็45 64 36 96นะครับเนาะเลขล่าง ปู่เพิ่นบ่เน้นให้ครับงวดนี้เพราะเลข4หางหนึงว่าซั่น FC เอามักขจัดขัดกระพันเนาะกับ FC เนาะ ครับ ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง นะครับปู40นะครับเนาะ เอาเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์มาด้วยครับเด้อ FC กัน มักผู้สอบเนาะครับเนาะพ่อแต้มก็สิไปสอบไปหาน้ำครูบาอาจารย์มา ฝากพี่ตอนน้องอีก นะครับเนาะ แคปหน้าจอไว้ครับ FC เลขล่างนะครับเนาะล่าง สี่หาง ครับ ปูกำลัง สร้างกำลังอันนี้นะครับเนาะ มีแขกญาติโยมมาหลายๆวัดเพิ่น นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มผมมีคลิปนี้นะครับเด้อ ขอกราบสวัสดีครับ